คืบหน้าล่าสุดนะครับศึกบิ๊กตำรวจตัดบิ๊กตำรวจล่าสุดนะครับมีตัวแทนของผบตรต่อศักดิ์สุขวิมลยื่นฟ้องทนายตั้มแล้วครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับก็ได้พาทีมทนายนะครับไปยื่นฟ้องตามการมอบหมายมอบอำนาจของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในเรื่องของหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพร้อมเรียกค่าเสียหายอีกห้าล้านบาทจากกรณีที่พี่ตั้มของเราเนี่ยนะครับแฉส่วยแฉแหลกเลยว่าใครมาเก็บส่วย ตั้มจะแฉให้หมดเลยแล้วข้อมูลตั้มนี่ นี่ถ้ามันเป็นเรื่องใต้เตียงเนี่ยคิดว่าตั้มแม่งนอนอยู่ในเตียงแล้วมันรู้ลึกเลยว่าไปส่งกันตรงไหน ไอ้ส่งในเมืองทองเนี่ยออฟฟิศรณรงค์เนี่ยอยู่ตรงข้ามเมืองทองธานีโอ้โห ส่งกันใกล้ๆออฟฟิศรณรงค์เลยเหรอเนี่ยไม่กลัวกฎหมายเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับหลักฐานเนี่ยมีแค่ไหนก็ต้องไปดูกันต่อเพราะว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือหลักฐานที่พี่ตั้มเราเอาไปยื่นผู้การเต่าเนี่ยผู้การเอ่อรองผู้บัญชาการ สอบสวนกลางประเด็นก็คือ หลักฐานที่ได้มาเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าคำว่าชอบด้วยกฎหมายผมขอแบ่งออกเป็นสองนัยยะนะครับนัยยะแรกคือเอกชนไปแอบบันทึกเสียงไปแอบถ่ายทำแอบค้นข้อมูลเองเอามาใช้ฟ้องศาลถ้าเป็นการฟ้องเอาผิดเจ้าที่ของรัฐเนี่ยอันนี้ศาลรับฟังเป็นพยานได้ระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นของตำรวจราชการไปแอบบันทึกเสียงสนทนาและเอามาใช้ฟ้องจำเลยเนี่ยอันนี้ศาลไม่รับฟังถือว่าพยานหลักฐานได้มาโดยไม่ชอบเมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายอัยการก็จะสั่งไม่ฟ้องครับเพราะงั้นเนี่ยต้องรอดูต่อว่าข้อมูลที่พี่ตั้มได้มาเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ได้มาชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ แต่แต่แต่ต่อให้ชอบไม่ชอบถ้ามันเป็นข้อมูลที่อยู่ในสำนวนคดีที่ตำรวจได้มีการทำไว้แล้ว มันก็แค่ไปหยิบของที่มันชอบด้วยกฎหมายเดิมอะมาขยายผลต่อเท่านั้นเองเขาถึงบอกไงครับว่าการฟอกเงินเนี่ยตามเส้นเงินไปก็จะรู้ว่าใครทำอะไรหรือไม่ทำอะไรแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงที่ มีการสั่งย้ายทั้งผบตรทั้ง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตอนนี้ก็กลายเป็นสตชก็กลายเป็นสุญญากาศครับก็จะมีรักษาการมาดำเนินการแทน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ข่าวมาว่าผบตรไม่หนักใจเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้ย้ายกลับแต่จะได้กลับเมื่อไหร่รณรงค์ก็ไม่รู้เหมือนกัน